รักไม่แบ่งเชื้อชาติเมื่อเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับครอบครัวไทยสามีต่างชาติกับภารกิจรักในบ้านเกิด อยู่เป็นมากจริงๆ เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อฉันได้พาสามีชาวต่างชาติกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดที่เมืองไทย หลังจากที่คบกันและใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาได้พักใหญ่ ฉันเองก็ตื่นเต้นที่จะพาเขามาเจอกับครอบครัวและอยากให้เขาได้สัมผัสกับวิถีชีวิตบ้านๆแบบไทยแท้ แต่สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็คือสามีของฉัน ไมเคิลไม่ได้มาแค่นั่งสบายๆกินขนมชมวิวเหมือนที่ฉันเคยแซวเล่นเลยสักนิด ตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินเข้าบ้านเขาก็พร้อมลุยเต็มที่ช่วยคุณแม่ตั้งร้านขายของหน้าบ้านแบบไม่มีเหนื่อย ทั้งช่วยขายขนมจีนจัดกับข้าวแพ็คใส่ถุงทอดไก่กรอบๆกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วหมู่บ้านยกถังน้ำซึ่งหนักเป็นสิบๆกิโลให้ลูกค้าแบบชิวๆ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือไมเคิลยังอาสาไปส่งแก๊สให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านอีกด้วย ชาวบ้านต่างก็พากันชื่นชมเขาไม่ขาดปากบางคนถึงกับตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าไมพลังช้างเลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้วหัวใจมันพองโตจริงๆรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆที่เขาไม่เคยทำตัวแปลกแยกเลย กลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชนเล็กๆของเราอย่างอบอุ่นบอกเลยว่าได้สามีแบบนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่รอด